You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับยายเล็กอีกแล้วมาพร้อมกับถาดเก่าค่ะมื้อนี้มื้อนี้ยายเล็กสิพาเพื่อนๆมากินตำซั่วหัวหอยค่ะมาพร้อมกับหอยที่ยังบ่ตำละกะผักยกสวนคือเก่าผลไม้ล้างปากแอปเปิลค่ะแอปเปิลแอปเปิลมาค่ะมากินนำกันค่ะมากินนำกันเลยเพื่อนๆแซ่บแห้งค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยยายเล็กตำมองหันนี่ตำเองกินเองค่ะเพื่อนๆแซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะหัวหอยกันเน็ตเน็ตเลยข้าวปุ้นกะเยอะค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะยังมีอีกค่ะยังมีอีกอืมแซ่บแห้งแซ่บแห้งมื้อนี้ตั้งแต่น้ำก็สุดยอดละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางผลไม้ล้างปากไว้ตรงนี้เด้อค่ะอยู่บนเนาะปะตานี่เอาไว้นี่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยกินเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาค่ะอร่อยขาดบ่ได้ค่ะชะอม <laughs> สุดยอดค่ะสุดยอดเผ็ดจี๊ดจ้าดอีกค่ะมื้อนี้ยายเล็กย่านได้หายอยู่อร่อยมะเขือค่ะหัวหอยกันเน่ๆเลยได้เพื่อนๆอืมตำเองกินเองค่ะ แซ่บเลยค่ะ และดีดกับมา สตอกับมาค่ะ เส้นข้าวปุ้นก็ยาวหลายค่ะ เอาข้าวปุ้นห่อ ผักเนาะ แล้วก็กินกับตำ หัวหอยนี่แหละค่ะ อืม มะเขือก็หวานหวานค่ะ อืม หอยปังจะเป็นหอยนาเนาะค่ะเนาะ อะไรอย่างกับหอยเชอรี่ได้ค่ะ เอาข้าวปุ้นห่อผัก คุยตำซั่วบัดเนาะ คุยตำหัวหอยโอ้ย คำเบิ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อค่ะ แซ่บหลาย เกลือม่วงค่ะ ให้แคลอรี่สูงมาก ว้า เริ่มขี้มูกไหลแล้วค่ะเพื่อนๆ ความเผ็ดเริ่มมา อืม อืม สุดยอด สุดยอดแห่งความนัว ปลาร้านัวนัวค่ะ อืมกรอบกรอบกรอบ อะไรบ้างค่ะ ส่วนน้ำอีกค่ะ อืม ไม่จิ้มค่ะ ไม่จิ้มหอย หนึบหวาน สดสดค่ะ แล้วยืดค่ะ ตับหลาย อืมก็กรอบกรอบเพื่อนๆ อืม มีไข่นำค่ะ หวาน สด หอยลวกเอาค่ะ หวาน อืม อร่อย หัวหอย อืม หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ล้างปากจะค่ำก่อน สำหรับมื้อนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายเล็กนำในเด้อค่ะเพื่อให้กำลังใจยายเล็กเนาะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ